กายาวาจาจิตตามังวันทานาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทียเทวาปุเช เมโทติยมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เชเม ตาติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทียมเทวาปุเชเม เมตัญจามาลาโภ เปียโย คาทันตาปริตัง กายาวาจาจิตตามังวันทานาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เชเม ตาติยมปี กายาวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทียมเทวาปุเชเม เมตัญจามาลาโภ เปียโย คาทันตาปริตัง กายาวาจาจิตตามังวันทานาคาเทมบดีเสสนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยมปี กายา